สวัสดีค่ะวันนี้เรามาเล่นไลน์เพย์นะ ไม่ได้ว่านะ อืมรอแป๊บนึงนะครับ อืม นิดนึง ไม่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  ไม่นะโดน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 เสียง ไม่สุกแล้ว ตัวตัวแล้วสู้ ตัวแล้วสู้ ตัวแล้วซัวดูแล้วซัวดูแล้วซัวดูแล้วซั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 ว ข้อความใครใครแสดงข้อความแต่ไม่อยู่กันใครนะ พระศาสตร์นี่นา ทำไมหรอ ทำไมเรายังไม่ได้ของขวัญล่ะ อ้าวลืมส่งของขวัญเลย แอมก็ไม่เป็นไรนะ เดี๋ยวเราจะส่งให้วันนี้ล่ะ ส่งให้นะ ค่ะก็มาพบกับเกมไลน์เพย์แล้วนะคลิปที่แล้วก็ได้ อันนี้ไปนะ แคสไป เรื่องอะไรก็ไม่รู้นะ ได้แค่ไหนเอาแค่นั้นได้เนี่ย นะอันนี้ก็ นะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ทำอะไรดี เอ้ยลืมเลยว่าจะทำอะไร ใช่เนอะเดี๋ยวเออเรายังไม่ได้พาไปเลยสวยมากเลยที่นี้นะแล้วก็เล่นแต่เช้าแล้วนะจนตอนนี้ เออเมืองนี่นะสวยมากอะ แบบฮาโลวีนเนี่ยยังไม่ถึงฮาโลวีนเลยนะแต่ทำไมเขาจัด สวนเนี่ยจัดบ่อยมากตั้งแต่ว่ายน้ำอันเก่าแล้วก็วันอันนี้เนี่ย น่ะดูดิ สวยมากค่ะ ดูสิคะ นี่ ที่สุ่มมีแต่แพงๆนะ อะไรอะเราทำอะไร เออสุริยาเรียนนานนับสิ่งขนาดนั้น มีอะไรคะ เป็นอะไรมาคะ เออไปดีกว่านี่ก็สวยมากเลยนะ ค่ะมาดูกันเราจะมาเปลี่ยนชุดกันเราใส่ชุดนี้มาตั้งแต่ คลิปที่แล้วแล้วนะมาเปลี่ยนชุดกันเลยวันนี้ก็จะมีคนให้ของขวัญมาเป็นอันนี้นะของหายากด้วย ให้ของหายากอ่ะเออคิดดูได้ให้ของหายาก นี่นะแล้วเราก็จะใส่คู่ชุดตัวนี้ไหมเออสีฟ้าเหมือนกัน รองเท้าก็ขอใส่อันนี้ ของเราก็ไม่ค่อยเยอะนะใส่นี้กับนี้เลยแต่กันเพราะว่านี้ เอ้ยลองใส่ชุดนี้ยังไม่เคยใส่ใส่เดียวใส่แล้วนะ แล้วก็ใส่แว่นให้มันดูแบ๊วๆน่ารักน่ารัก เด็กแว่นค่ะ <laughs> อ่าเสร็จแล้ว สวยไม่สวยตรงไหนก็บอกมานะ ค่ะวันนี้ก็จะมีกิจกรรมมาเล่นกันอีกแล้วนะ มีกิจกรรมอะไรก็ไม่มีเงินมาเล่นเลยนะ กิจกรรมมาอันนี้ก็เป็น นี่นะ ให้ อย่างแรกนะ ให้ส่งไปในอันนี้นะ มาสิบอันแล้วเราจะส่งของขวัญให้เป็นอันนี้ จะส่งให้ดู อันนี้นะเราต้องส่งให้ดู อันนี้นี้นะคะ อืมเดี๋ยวเราจะให้เลือกนะ ระหว่างอัน นี้เลือกสามอย่างนะ ระหว่างอันไหนดี ระหว่างหมวกหมวกสีแดงเนี่ยอ่า แล้วก็ อันนี้แล้วหนึ่งแล้วนะหมวกสีแดง แล้วก็ มีกิจกรรมอันนี้ไม่เอาส่งให้ครบร้อยใจ เราถึงจะให้นะ คนเดียวเท่านั้น คนเดียวเท่านั้นนะคะคนเดียว นะคะถ้าเห็นเราที่ไหนก็เอ๊ะได้แล้วมาเล่นกิจกรรมในใดเรา นี่ อย่างแรกหมวกนะหมวกนี้ก็แพงอยู่พอสมควรหนึ่งพัน หกร้อยนะ อย่างที่สองก็คือ อืมอย่างที่สองเอาเป็นอะไรดีนะ อย่างที่สองก็เป็น ที่คาด <laughs> ก็ตลกดีนะ อีกอย่างหนึ่งก็ขอเป็นของสวยๆเลิศๆหน่อยนะ เออนี่ก็เป็นการเวลานะคะถ้าส่งให้เมื่อไหร่ แบบ ถ้าส่งถ้าส่งให้ดีแบบ ส่งให้วันเดียวร้อยใจอะไรเงี้ย เราก็จะให้ของดีกว่านั้นนะถ้าส่งแบบ เกินร้อยใจนี่ก็จะแบบดีนะคะ ดีแล้วเราจะให้ของประมาณสองพันขึ้นนะอันนี้ร้อยใจก็หนึ่งพันขึ้นนะ อันนี้อีกอันนึงก็ เป็นเราไม่ได้งกนะนี่ก็มาเล่นทำกิจกรรมน่ารักน่ารัก ฟุ้งฟิงฟุ้งฟิงนะคะ ขอเป็นเสื้อหน่อยแล้วกันเนาะไม่มีเสื้อเลยอะมีแต่สองพัน เอิมถ้างั้นก็ เอาเป็นเสื้อ เอาเป็นเสื้ออะไรดี อืม นะอันนี้เสื้อพิเศษนะเสื้อพิเศษนี้จะไม่แจกทุกคนนะ เสื้อพิเศษนะ เสื้อพิเศษสำหรับคนที่ให้ใจเราร้อยขึ้นไปในใดนะคะไม่เกินหนึ่งวัน ให้ให้ร้อยใจขึ้นไปเราจะให้ ชุดนี้เลยนะเดี๋ยวชุดไหนดี ชุดนี้ไปเลยไหม เอาชุด ชุดสีดำหรือสีนี้ก็ได้นะให้เลือกเอานะคะสองสีนี้ ถ้าเล่นนะคะ ก็มาแล้วก็บอกว่าต้องการสิ่งใดระหว่างอันนี้นะคะร้อยใจขึ้นในวันเดียวนะคะ สมมุติร้อยร้อยห้าสิบนี่เราจะให้สองอย่างนี้ นะอันนี้ อันนี้ก็จะเป็นร้อยร้อยนะร้อยเราจะให้เป็นสองอย่างนี้ อีกอันหนึ่งอยู่ไหนเนาะ นี่อีกอย่างหนึ่งนี่สองอย่างนี้เลือกอันไหนนะคะ ร้อยใจนะคะร้อยใจห้าสิบจะได้สองอันนี้ ก็แพงพอสมควรนะแต่ว่าสีดำมันสวยค่ะก็เข้าใจกันดีแล้วนะ เดี๋ยวเรามาเปลี่ยนได้ไหม แก้ไขเราไม่เอานี้แล้วนะ ก็จะเพิ่มรูปนะคะ เพิ่มรูปเอาเป็น รูปอะไรดี เลือกกันนะ ก็ขอเอาเป็นรูปในนี้แล้วกัน อืมไม่เอาอะ เอารูป เฮ้ยเอารูปการ์ตูนดีกว่าเนี่ยเล่นเกมมาเราแคสแล้วนะแต่มันไม่ออก นี่น่ารักค่ะ อันนี้นะ ต่อไป นี่เราจะเอานี้นะ ส่งให้ร้อย จะได้แต่นะนะดูให้ครบถ้วนนะคะแล้วค่อยมาเล่นเกมแล้วมาขอเรา ว่าจะเอาอันไหนนะคะ เสร็จแล้วนะ โอ้จะอันใหม่ดูนี้ ยังมีศูนย์นั้นอยู่เลยนี่นะคะเราจะให้กดไลค์อันนี้เท่านั้นกดใจอันนี้เท่านั้นนะ แต่ถ้ากดนี้ก็เออใช่เอาอย่างนี้ดีกว่านะถ้ากดอันนี้ให้ได้ร้อยร้อยห้าสิบใจจะได้ชุด ชุดอันนั้นอะสีแดงกับสีดำนะ ส่วนอันนี้ถ้าร้อยใจถ้วนนะจะได้เป็นสองสองอย่างนั้นนะค่ะ เรื่องนี้เลยนะ เงียบ นี่ก็มีกิจกรรมมา แค่นี้นะ บอกกันหน่อยนะชุดไหนสวยชุดนี้สวยไหม สวยไหม สวยไหมสวยไหม นี่นะอย่าลืมแอร์ถ้าจะเล่นกิจกรรมเรานะ นี่นะ นิกเนสแวมไพร์อย่าเอาไปลอกเลียนแบบนะจ๊ะ เงียบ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 ตอนนี้เราอยากได้ใจมาก ลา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 กิจกรรมฮะ
เล่นอะไร
ไอพี่
จริงๆอะแจมนะ
อืม
เล่นกินอะแจมเนี่ย
ไม่พี่จะไม่เล่น อืมดูชิเป็นไรนะคะ ก็แถลงกิจกรรมไปแล้วก็อย่าลืมเล่นกันด้วยนะคะ อืมนานจริงๆเลยอุ๊ยอุ๊ยอะไรอ่ะ ชุดยูคาตะอะไรอ่ะ มันน่ารีบจริงๆ โอ้โหลดนานเอาไปนะคะ อืมอือมาใหม่อีกแล้วนะคะชุดยูคาเตะเอ้ยไม่ใช่แล้วยูกาตะนะ โอ้โหดูสิคะ อีกแล้วนะคะก็จะไปเล่นได้นะคะ แต่เนี่ยอยากเล่นเนี่ยมันคืออะไร มันคืออะไรจะชักแล้วนะไม่ชักหรอก อะไรอ่ะสามพันหรอ มันคือให้ทำอะไร โหรางวัล อือหือดูรางวัลตีน่ารักนะเฮ้ยชุดนี้สวยจังเลยอ่ะ อืมอยากเล่นอ่ะ สามพัน โอ้ my god ชิเก็บตังค์นี่นะคะเราขูดไปแล้วนะคะสลักสลักขูดเลยเนี่ย ลันลันแล้วรอกิจกรรมอยู่นะเดี๋ยวเราจะเก็บตังค์ให้ครบ สี่ห้าพันเลย ใครจะเล่นคนแรกเท่านั้น คนแรกเท่านั้นนะคะที่มาเล่น ถ้าสมมติคนแรกส่งมาให้ร้อยถ้วนอย่างนี้เราก็จะแจกอันนั้นนะสมมติคนที่สองก็ได้นะคนที่สองไม่เกินคนที่สองค่ะ คนที่สองก็ถ้าส่งมาให้หนึ่งร้อยห้าสิบใจขึ้นไปก็จะได้เสื้อสองตัวนั้นซึ่งราคาไม่ค่อยเท่าไหร่ก็แพงมากอยู่นะคะ ค่ะ มาแถลงกิจกรรมก็ต้องอ่าว มาแถลงกิจกรรมเท่านี้นะคะบ๊ายบาย